เรียนท่านประธานที่เคารพผมทวิวงศ์ โตทวิวงศ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคก้าวไกลจากชาวอยุธยาและบางบานครับท่านประธานครับวันนี้ขอมีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการแก้ปัญหาภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนิโญในพื้นที่ลุ่มต่ำราบลุ่มแม่น้ำภาคกลางและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ปัจจุบันภาคกลางและประเทศไทยได้รับผลกระทบจากเอลนิโญเยอะมากครับซึ่งทำให้เกิดทั้งภัยแล้งและผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรทั่วภาคกลางครับ ทั้งการใช้เชื้อเพลิงและพลังงานหลายรูปแบบที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นผ่านภาคครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมอีกทั้งยังมีต้นทุนด้านการขนส่งทางน้ำที่เพิ่มขึ้นด้วยครับจึงขอนำข้อมูลความเป็นจริงในอยุธยามาชี้แจงและฝากเตือนไปถึงรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสามประการด้วยกันครับ ประการที่หนึ่งครับผลกระทบจากภัยแล้งด้านเศรษฐกิจครับ เพราะเอลนิโญนั้นเป็นเรื่องของน้ำลดลมร้อนครับท่านประธานในปัจจุบันพื้นที่ภาคกลางจึงคงขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรในหลายพื้นที่ครับยกตัวอย่างเช่นที่อยุธยาบ้านผมครับ อีกทั้งต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ก็มีโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้นด้วยสืบเนื่องมาจากราคาข้าวโพดและกากถั่วเหลืองที่สูงขึ้นครับ รวมถึงปัจจัยอีกหลายอย่างก็สูงขึ้นตามไปด้วยครับอีกทั้งยังมีโรงไฟฟ้าที่ใช้น้ำในการปั่นกระแสไฟฟ้าเป็นจำนวนมากครับหากว่าน้ำในเขื่อนมีจำนวนน้อยเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่การผลิตไฟฟ้าจะลดลงด้วยครับ ประการที่สองครับต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรี ว่าที่ผ่านมาครับรัฐบาลมีประสิทธิภาพในการบริหารและจัดการน้ำที่ต่ำมากครับ ขอภาพประกอบด้วยครับ ผมขอพาทุกท่าน ไปที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอซึ่งได้มีข่าวน้ำท่วมให้ชาวไทยได้ฟังกันแทบทุกปีครับ แต่ปีนี้ครับเป็นอย่างในภาพเลยครับท่านประธานจะเห็นได้ว่าน้ำที่อยู่ในลำคลองนั้นน้อยมากครับจากภาพครับประตูน้ำบางบานตำบลไทรน้อยเนี่ยที่จะเห็นมาตราวัดระดับน้ำครับจะเห็นได้ว่า ปริมาณน้ำนั้นยังคงอยู่ในระดับที่น้อยมากหากเทียบจากรอยคราบน้ำในปีก่อนๆครับ รวมไปถึงคลองอีกหลายสายเช่นคลองบางบานคลองบางหลวงคลองมโนลาซึ่งมีผักตบชวาเต็มไปหมดครับน้ำในคลองนี่แทบจะไม่มีเมื่อเทียบกับระดับของตลิ่งครับขอภาพถัดไปครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับท่านประธาน ประชาชนชาวอยุธยาต้องตื่นตระหนกกับประกาศของสำนัก งานชลประทานที่สิบสองที่แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมในตำบลบ้านกระทุ่มตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาและตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่ครับ ซึ่งทำให้พี่น้องในอำเภอบางบานพื้นที่รับผิดชอบของผมเนี่ย ก็เกิดความวิตกกังวลที่จะได้รับผลกระทบไปด้วยครับ ภาพถัดไปครับ ประการที่สามครับ ขณะนี้มีการก่อสร้างขุดคลองบางบานบางไทรหรือชื่อเล่นว่าเจ้าพญาสองในจังหวัดอยุธยาครับ นั่นส่งผลกระทบหลายอย่างต่อประชาชนเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนในจุดเดิม ไฟแสงสว่างไม่เพียงพอในเวลากลางคืน ปัญหาที่ส่งผลให้น้ำกร่อยหรือน้ำเค็มในพื้นที่อำเภอบางไทรครับ ส่งผลให้ผลผลิตการเกษตรเสียหายเยอะแยะมากมายและสุดท้ายเป็นข้อกังวลที่พรรคก้าวไกลเราติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับนั่นคือบ่อขยะบางบานขนาดใหญ่นั้นตั้งอยู่ห่างจากโครงการ ก่อสร้างขุดคลองออกไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นครับท่านประธาน แล้วแบบนี้จะมีการจัดการอย่างไรเพื่อมิให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตครับ ภาพถัดไปครับ จากทั้งหมดที่ได้เรียบเรียงมาครับก็ขอฝากคำถามจากชาวอยุธยาไปถึงท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าขออนุญาตเอ่ยนามครับและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ วันนี้เรา กำลังอยู่ในโลกคู่ขนานหรือเปล่าครับท่านประธาน เรากำลังเจอกับภัยแล้งจากเอลนิโยนะครับแต่ทำไมวันนี้เรายังต้องเจอเรื่องน้ำท่วมทั้งในอีสานและในอยุธยาอยู่นะครับ หรือเพราะว่าที่ผ่านมานั้นการบริหารจัดการน้ำนั้นไร้ประสิทธิภาพและผิดพลาดมาโดยตลอดหรือเปล่าครับ คำถามต่อไปครับทำไมถึงยังไม่ปล่อยน้ำเข้าไปเลี้ยงระดับน้ำในลำคลองเพื่อป้องกันตลิ่งทรุดและรักษาระบบนิเวศไว้ครับ คำถามสุดท้ายครับ ทำไมนะครับถึงไม่ยอมผันน้ำให้เข้าทุ่งรับน้ำเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแล้งและให้กับเกษตรกรที่มีความจำเป็นครับ ขอภาพลงด้วยครับ สุดท้ายนี้ครับท่านประธานผมขอเตือนเลยนะครับ ว่าอย่าให้รู้นะครับว่าการปล่อยน้ำมาเยอะขนาดนี้เนี่ยเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการเดินเรือสินค้าของกลุ่มทุนใดหรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่ชาวอยุธยาต้องทนทุกข์กับน้ำท่วมทุกปีได้ฝากผมมายังรัฐสภาแห่งนี้ครับ เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนโดยด่วน และการทำงานของท่านครับก็ต้องตอบให้ชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลของท่านกำลังจัดการน้ำเพื่อเกษตรกรเพื่อประชาชนคนเล็กคนน้อยหรือเอื้อต่อนายทุนกันแน่ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องทบทวนการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำและได้โปรดแสดงให้เห็นครับว่ารัฐบาลชุดนี้มีศักยภาพเพียงพอที่จะบริหารและจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งสำหรับผมผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ครับ และในปีนี้อำเภอเสนาอำเภอผักไห่และอำเภอบางบานของผม น้ำจะไม่ท่วมแน่นอนขอบคุณท่านประธานครับ